สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับอัญญาบอนสี อี พี นี้เป็น อี พี ลูกไม้ อี พี ที่เจ็ด ทั้งหมดคือไม้ที่เพาะมาจากเมล็ดของบอนสี เป็นไม้ที่ยังไม่มีชื่อ แม่ค้าจะทำการจัดส่งทั้งกระถาง แพ็คแบบครอบแก้ว ลงกล่องกระดาษ ใช้ขนส่งโดยไปรษณีย์ไทยส่งด่วนให้แบบ อี เอ็ม เอส นะคะ กรณีคุณลูกค้าสนใจไม้รายการไหน กระถางไหน อย่าลืมจดหมายเลขที่สำคัญรบกวน แจ้ง อี พี ที่ทำการรับชม อี พี ที่ต้องการให้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าแต่ละ อี พี ลำดับที่ หนึ่งถึงเจ็ดสิบสอง จะมีเหมือนเหมือนกันนะคะ แต่เราจะใช้ เลขในส่วนของการรัน อี พี เป็นการแยกหน้าไม้ให้อีกครั้งหนึ่ง จะได้เข้าใจตรงกัน และก็ได้หน้าไม้นะคะ ถูกต้องตรงใจตามที่คุณลูกค้าต้องการ ก่อนการไปดูหน้าไม้เช่นเคย แม่ค้าขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของค่าจัดส่ง กรณีค่าจัดส่งเหมาเหมา คุณลูกค้าจะทำการสั่งซื้อกี่กระถางก็ได้ ลูกค้าสะดวกแบบโอน มีค่าจัดส่งเหมาที่ ห้าสิบ บาท กรณีสะดวกแบบเก็บเงินปลายทาง มีค่าจัดส่งเหมาที่ เจ็ดสิบ บาท สั่งซื้อมากน้อยแค่ไหน ค่าจัดส่งก็เป็นเรทราคาแบบเหมาเหมาต่อหนึ่งรอบการจัดส่ง จะทำการสั่งซื้อรวมกันก็ได้นะคะ ในหลายๆ อี พี รวมกันได้หมด ไม่ว่าจะเป็นไม้โบราณไม้มีชื่อไม้ด่างไม้ป้าย ชุดนั้นก็สามารถรวมกันได้เช่นกัน ไม้กระถางละ สามสิบห้า บาท สามกระถาง หนึ่งร้อย สามารถรวมกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกไม้หรือว่าไม้มีชื่อที่ทางอัญญาบอนสีจัดโปรอยู่ ก็สามารถรวมกันได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูหน้าไม้ในแต่ละกระถางกันเลยจ้า ก่อนการไปดูลูกไม้กระถาง สามสิบห้า บาท สามกระถาง หนึ่งร้อย นะคะ แม่ค้ามีบอนใบไผ่สวยๆ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด มาแทรกให้มีแค่มีแค่กระถางเดียวนะคะ แบ่งให้หนึ่งกระถางให้ดูหน้าไม้ ประมาณนี้ ใบดกใบหนามากๆนะคะ บอนใบไผ่กระถางนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทจ้ะ ลูกไม้ อี พี ที่หก กระถางนี้หมายเลขที่หนึ่งจ้ะ ให้ดูหน้าไม้โดยรวมให้ดูโทนสี อ่ะ ก็จะออกเป็นโทนสีส้มๆประมาณนี้นะคะ อีกต้นนึงจะเป็นโทนสีชมพู ให้ดูขนาดทั้งหมดจะอยู่ในส่วนของกระถางสี่นิ้ว กระถางที่หนึ่งจ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่สองค่ะ ลักษณะจะเป็นทรงหูชิดติดกันอ่ะ เส้นกระดูกจะเป็นสีแดงเข้ม ด้านล่างก็จะเป็นใบหัวใจโทนสีชมพูพาสเทลประมาณนี้ กระถางนี้หมายเลขที่สองจ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่สามจ้า ให้ดูหน้าไม้กันก่อน ให้ดูขนาด เส้นสายลายกระดูกประมาณนี้ กระถางที่สามจ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่สี่จ้า ให้ดูหน้าไม้โดยรวม ให้ดูขนาด ทั้งหมดจะอยู่ในส่วนของกระถางสี่นิ้วนะคะ ให้ดูอีกต้นหนึ่งมีความติดด่างเขียวแบบนี้ไปให้ ฝากไปเลี้ยงนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่สี่จ้ะ ลูกไม้กระถางที่ห้าค่ะ ให้ดูหน้าไม้โดยรวม ให้ดูขนาดนะคะ โทนสีอีกต้นหนึ่งจะเป็นโทนสีแดงเข้มๆ ติดด่างไปให้ปลาปลายแบบนี้เนาะ กระถางนี้หมายเลขที่ห้าจ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่หกค่ะ ให้ดูหน้าไม้โดยรวม ให้ดูในส่วนของขนาด รากเดินดีทะลุก้นกระถางหมายเลขที่หกจ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่เจ็ด ให้ดูหน้าไม้โดยรวม พื้นสีเขียวเข้มนะคะ เส้นกระดูกจะเป็นสีน้ำตาลจุดแดง โทนนี้จะเป็นสีแดงเข้มๆนะคะ มีความติดด่างๆไปให้ประมาณนี้ กระถางนี้หมายเลขที่เจ็ดค่ะ ลูกไม้สายหวานนะคะ หูชิดติดกัน เส้นกระดูกแล้วก็ลายจุด อ่ะ สวยมากๆ กระถางนี้หมายเลขที่แปด ให้ดูขนาด นะคะ โทนสี แล้วก็ให้ดูที่เส้นกระดูก กระถางนี้หมายเลขที่แปดจ้า ลูกไม้ใบไทยกระถางนี้นะคะ หมายเลขที่เก้าจ้ะ ให้ดูหน้าไม้โดยรวม ให้ดูด้านล่างนะคะ มีลูกเล็กๆอยู่ด้านล่าง อันนี้เป็นบอนใบไผ่ ฝากไปเลี้ยงไล่แดดไล่แสงเนาะ บอนใบไผ่นะคะ แยกปลูกต่างหากได้เลย กระถางนี้หมายเลขที่เก้าจ้ะ ลูกไม้กระถางที่สิบค่ะ ให้ดูหน้าไม้โดยรวม ให้ดูในส่วนของขนาด กระถางนี้หมายเลขที่สิบจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สิบเอ็ดจ้ะ ให้ดูหน้าไม้ ให้ดูเฉดสีนะคะ กอแน่นๆ แน่นมากๆนะคะ ประมาณนี้เลย กระถางนี้หมายเลขที่สิบเอ็ดจ้า ลูกไม้โทนสีน้ำตาลเข้มๆนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่สิบสอง ให้ดูหน้าไม้โดยรวม ให้ดูขนาด หมายเลขที่สิบสองจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สิบสามจ้า ให้ดูหน้าไม้ ให้ดูทรงใบ นะคะ ให้ดูขนาดด้านล่าง หมายเลขที่สิบสามจ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่สิบสี่จ้าให้ดูหน้าไม้โดยรวมให้ดูขนาด มีลูกเล็กๆที่อยู่ด้านล่างนะคะกระถางนี้หมายเลขที่สิบสี่จ้า กระถางนี้เป็นลูกไม้หมายเลขที่สิบห้า โทนสีชมพูหวานๆเส้นกระดูกสีชมพูนะคะ ประมาณนี้ กระถางนี้หมายเลขที่สิบห้าจ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่สิบหกจ้าให้ดูหน้าไม้โดยรวม ให้ดูเส้นกระดูก ให้ดูหน้าไม้เนาะ สวยๆแบบนี้กระถางที่สิบหกจ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่สิบเจ็ดค่ะให้ดูหน้าไม้นะคะให้ดูโทนสี ก็ถือว่า ใบหนาก้านใบแข็งแรงนะ อีกต้นหนึ่งก็จะโทนคล้ายๆกันนะคะแต่ลักษณะเขาจะมี อันนี้จะเป็นมีจุดเนาะมีจุดขาวนะคะจุดชมพูอันนี้จะเห็นแต่จุดขาวอยู่ตอนนี้นะคะ ให้ดูขนาดกระถางนี้หมายเลขที่สิบเจ็ดค่ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่สิบแปดจ้ะให้ดูหน้าไม้โดยรวมกันก่อนนะคะให้ดูเส้นสายลายกระดูกให้ดูทรงใบ ต้นนี้เขาจะเป็น บอนโชกระดูกนะคะ ทรงประมาณนี้ กระถางนี้หมายเลขที่สิบแปดจ้า ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่สิบเก้าจ้ะ คุณลูกค้าสนใจหมายเลขไหนนะคะก็อย่าลืมจดหมายเลขแล้วก็ อี พี ที่รับชมอยู่นี้เป็นลูกไม้ครั้งที่หกจดหมายเลขที่ ต้องการนะคะอย่าลืมเผื่อแล้วก็สำรองเอาไว้ด้วยกรณีคุณลูกค้าก็อาจจะใจตรงกันกับคุณลูกค้าท่านอื่น ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า นะคะจะเป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็จะเป็นทั้งไลน์นะคะช่วงนี้อาจจะคุณพ่อค้าอาจจะรับโทรศัพท์นะคะค่อนข้างที่จะ ลำบากหน่อยเนาะเนื่องจากว่าคุณพ่อค้าเองช่วงนี้นะคะมีงานทำสวนใหม่เนาะก็จะมีทั้งเสียงเครื่องยนต์เครื่องจักรก็อาจจะรับโทรศัพท์ได้ไม่สะดวกนะคะแม่ค้ามีเบอร์สำรอง ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง ศูนย์ สาม สาม ห้า สอง เบอร์นี้จะเป็นในส่วนของเบอร์แม่ค้านะคะสามารถแจ้งเบอร์หรือว่าทักไลน์มาได้ที่นะคะเบอร์สำรองของแม่ค้าก่อนได้เลยนะคะช่วงนี้คุณพ่อค้าเองก็จะติดงานด้านนอกสวนหลายอย่างนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่สิบเก้าจะให้ดูหน้าไม้โดยรวมให้ดูในส่วนของขนาดนะคะ ลูกไม้กระถางละสามสิบห้าบาทสามกระถางหนึ่งร้อยนะคะกระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบจ้ะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้โดยรวม ค่ะให้ดูไซส์เนาะ ประมาณนี้กระถางที่ยี่สิบจ้า ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดจ้า ค่ะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้โดยรวมกันก่อนให้ดูเฉดสีแล้วก็ ทรงใบนะคะให้ดูขนาด กระถางที่ยี่สิบเอ็ดจ้า กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบสองจ้าให้ดูหน้าไม้โดยรวมให้ดูขนาด กอแน่นมากๆนะคะอีกต้นหนึ่ง ด้านล่างจะประมาณนี้กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบสองจ้า ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบสามจ้าแม่ค้าให้ดูหน้าไม้โดยรวมกันก่อนนะคะ ประมาณนี้กระถางที่ยี่สิบสามจ้า ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบสี่จ้า แม่ค้าให้ดูหน้าไม้กันก่อนนะคะให้ดูขนาด ให้ดูต้น นี้นะคะ โทนสีจะประมาณนี้เลยใบแข็งใบหนา อันนี้เขาก็จะใบหนามากนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบสี่จ้า ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบห้าจ้าให้ดูหน้าไม้โดยรวมให้ดูขนาด กระถางที่ยี่สิบห้าจ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบหกจ้า ให้ดูเฉดสี ค่ะให้ดูขนาดจะอยู่ในส่วนของกระถางสี่นิ้วหมายเลขที่ยี่สิบหกจ้ะ กระถางนี้ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบเจ็ด หูชิดติดกันประมาณนี้นะคะให้ดูขนาดจะอยู่ในส่วนของกระถางสี่นิ้วหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบแปดจ้าโทนสีหวานหวานนะคะหูชิดติดกันมีจุดขาว โทนนี้จะเป็นโทนสีชมพูสายหวานเช่นกัน กระถางที่ยี่สิบแปดจ้า กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบเก้าจ้ะนะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้โดยรวมให้ดูในส่วนของขนาด ให้ดูต้นนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูต้นนี้แล้วกันเนาะ นี่เป็นบอนโชว์กระดูกนะคะลักษณะทรงใบ ประมาณนี้ กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบเก้าจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบจ้าสำหรับสายหวานหวานนะคะสีชมพูนูดประมาณนี้สวยมากๆกระถางนี้กระถางที่สามสิบจ้า ลูกไม้กระถางที่สามสิบเอ็ดค่ะให้ดูหน้าไม้กันก่อนนะคะให้ดูในส่วนของขนาด หมายเลขที่สามสิบเอ็ดจ้า ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบสองจ้าให้ดูหน้าไม้โดยรวมให้ดูสี ให้ดูในส่วนของขนาดนะคะทั้งหมดอยู่ในส่วนของกระถางสี่นิ้ว กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบสองจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบสาม ให้ดูขนาดนะคะให้ดูทรงใบให้ดูเฉดสี ประมาณนี้ทั้งหมดอยู่ในส่วนของกระถางสี่นิ้ว พิจารณาได้ตามที่แม่ค้านำเสนอ ลูกไม้แต่ละกระถางหน้าตาจะไม่เหมือนกันเลย ไม่มีสำรอง คุณลูกค้าสนใจกระถางไหนจดหมายเลขแล้วก็อย่าลืมนะคะสำรองในส่วนของ กระถางอื่นๆ เพิ่มเติมเอาไว้ด้วย หมายเลขที่สามสิบสามจ้า กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบสี่ค่ะ ให้ดูหน้าไม้กันก่อนนะคะ ให้ดูขนาด กระถางที่สามสิบสี่จ้ะ ลูกไม้กระถางที่สามสิบห้าค่ะ หน้าไม้ประมาณนี้ให้ดูขนาดนะคะ อีกต้นด้านล่างจะเป็นโทนสีแดงอมส้มแบบนี้นะคะ นี่เลยก็ถือว่าสวยมากๆนะคะ สี อันนี้จะเป็นออกโทนสีชมพูอมม่วง แม่ค้าให้ดู กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบห้าจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบหกจ้ะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้นะคะ ให้ดูเฉดสี ประมาณนี้หมายเลขที่สามสิบหกจ้า ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบเจ็ดค่ะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้กันก่อนนะคะ ให้ดูทรงใบแล้วก็เฉดสี ประมาณนี้กระถางที่สามสิบเจ็ดจ้า กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบแปดค่ะ ขนาดนะคะ ประมาณนี้ หมายเลขที่สามสิบแปด ลูกไม้โทนสีเข้มๆ กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบเก้าจ้ะ ให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะ ให้ดูจุด จุดนี้จะออกเป็นจุดสีน้ำตาลเข้มๆนะคะ ประมาณนี้ กระถางที่สามสิบเก้าจ้ะ ลูกไม้กระถางที่สี่สิบค่ะ ให้ดูหน้าไม้นะคะ ให้ดูเส้นกระดูกเนาะ ลักษณะสีของก้านนะคะ หมายเลขที่สี่สิบจ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบเอ็ดค่ะ ให้ดูเฉดสีนะคะ ให้ดูในส่วนของขนาด หมายเลขที่สี่สิบเอ็ดจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบสองจ้านะคะ ลักษณะทรงใบเส้นกระดูก โทนสี ประมาณนี้ มีแดงๆใบมันเงาอยู่ด้านล่าง กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบสองจ้ะ ลูกไม้สายหวานๆกระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบสาม แม่ค้าให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะ ให้ดูขนาด ให้ดูโทนสีของอีกต้นหนึ่งนะคะ ใบเขาจะแดงสดมันเงามากๆ ประมาณนี้กระถางที่สี่สิบสามจ้า กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบสี่ค่ะ ให้ดูหน้าไม้โดยรวมกันก่อนนะคะ ให้ดูขนาด กระถางที่สี่สิบสี่จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบห้าจ้ะ ให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะ ประมาณนี้กระถางที่สี่สิบห้าจ้า กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบหก ให้ดูหน้าไม้โดยรวมกันก่อน ใบหนาใบมันเงามากๆนะคะ ขนาด หมายเลขที่สี่สิบหกจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบเจ็ดค่ะ ให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะ อันนี้จะเป็นพื้นสีเขียวเข้มสะดือเริ่มแดงมาแล้วนะคะ ลักษณะทรงใบ ขนาดมีลูกเล็กๆนะคะ อยู่ด้านล่างด้วย กระถางที่สี่สิบเจ็ดค่ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบแปดค่ะ ให้ดูหน้าไม้กันก่อน ให้ดูในส่วนของขนาด ประมาณนี้กระถางที่สี่สิบแปดจ้า ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบเก้าจ้ะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้โดยรวมด้านบน ให้ดูลูกเล็กๆที่อยู่ข้างล่างนะคะ นี่จะเป็นบอนโทนสีเขียวเข้ม จะประมาณนี้กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบเก้าจ้ะ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบจ้า แม่ค้าให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะ ให้ดูต้นนี้ใบเขาหนาแล้วก็ให้ดูโทนสีแล้วก็เส้นกระดูกนะคะ การกัดสี กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบจ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบเอ็ดจ้ะ ให้ดูหน้าไม้นะคะ ให้ดูเฉดสี กระถางที่ห้าสิบเอ็ดจ้า กระถางนี้เป็นลูกไม้หมายเลขที่ห้าสิบสองจ้ะ ลักษณะทรงใบ ขนาด กระถางที่ห้าสิบสองจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบสามค่ะ ให้ดูหน้าไม้โดยรวมค่ะ โทนสีเส้นสายลายกระดูก พิจารณาได้ตามที่แม่ค้านำเสนอได้เลย คุณลูกค้าแต่ละท่านก็จะชอบหน้าไม้ที่ไม่เหมือนกันนะคะ ให้กันไปในราคาเบาๆ สามสิบห้า บาท สามกระถางหนึ่งร้อย ไม้ทั้งหมดแม่ค้าเพาะมาจากเมล็ดของบอนสี กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบสามจ้ะ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบสี่จ้ะ ให้ดูหน้าไม้กันก่อนนะคะ ให้ดูในส่วนของขนาด กระถางที่ห้าสิบสี่จ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบห้าจ้ะ ให้ดูเฉดสีให้ดูทรงใบ หมายเลขที่ห้าสิบห้าจ้า กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบหกจ้ะ ให้ดูหน้าไม้โดยรวมกันก่อนนะคะ พื้นสีเขียวเข้มกระดูกสีแดงเข้ม ต้นด้านล่างนะคะ มีความติดด่างๆประมาณนี้เนาะ หมายเลขที่ห้าสิบหกจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบเจ็ดค่ะ ให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะให้ดูในส่วนของขนาด หมายเลขที่ห้าสิบเจ็ดค่ะ กระถางนี้เป็นลูกไม้หมายเลขที่ห้าสิบแปดนะคะพื้นสีเขียวเนาะ จุดเขาจะเป็นสีแดงเข้มๆลักษณะจุดจะกัดลึกๆประมาณนี้นะคะ หมายเลขที่ห้าสิบแปดจ้ะ ลูกไม้โทนสีแดงอมส้มกระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบเก้าจ้าให้ดูหน้าไม้โดยรวม ค่ะ ประมาณนี้กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบเก้าจ้ะ ลูกไม้ด่างเปลือกกระถางนี้นะคะกระถางที่หกสิบ ให้ดู ลักษณะเฉดสีแล้วก็ทรงใบ ประมาณนี้นะคะส่วนด้านล่างก็จะมีความด่างๆเปลือกๆเช่นกัน กระถางนี้หมายเลขที่หกสิบจ้า ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่หกสิบเอ็ดจ้ะให้ดูหน้าไม้กันก่อนนะคะ ต้นนี้มีความเปลือกเปลือกเริ่มกัดสีกัดลายมาแล้ว แม่ค้าว่าเขามีความนะคะ สีเขาแลดูเปลือกเปลือกเนาะ น่าลุ้นนะคะกระถางนี้ หมายเลขที่หกสิบเอ็ดจ้า ลูกไม้สายหวานหวานกระถางนี้หมายเลขที่หกสิบสองจ้ะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูเฉดสี ลักษณะทรงใบเป็นรูปหัวใจประมาณนี้ กระถางนี้หมายเลขที่หกสิบสองจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่หกสิบสาม ทรงใบจะเป็นรูปหัวใจอ้วนๆนะคะน่ารักประมาณนี้เลย ให้ดูขนาดหมายเลขที่หกสิบสามจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่หกสิบสี่ค่ะ ลักษณะทรงใบนะคะ จะเป็นรูปหัวใจใบมันเงา ประมาณนี้แม่ค้าว่าเขามีความ ค่ะ ใบมันเงาใบหนาก้านใบแข็งแรงกระถางนี้หมายเลขที่หกสิบสี่จ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่หกสิบห้าจ้ะ ให้ดูหน้าไม้นะคะให้ดูเฉดสี หมายเลขที่หกสิบห้าจ้ะ ใบมันเงา โทนสีแดงเข้มๆนะคะ ประมาณนี้เป็นไม้ทรงสวยฟอร์มสวยกระถางนี้หมายเลขที่หกสิบหกจ้า กระถางนี้หมายเลขที่หกสิบเจ็ดค่ะ ให้ดูหน้าไม้โดยรวม ประมาณนี้ให้ดูขนาด กระถางที่หกสิบเจ็ดค่ะ ลูกไม้กระถางที่หกสิบแปดจ้ะ ให้ดูเฉดสีนะคะให้ดูด้านล่าง กระถางนี้หมายเลขที่หกสิบแปดจ้า ลูกไม้กระถางที่หกสิบเก้าจ้ะ ใบดกใบหนาก้านใบแข็งแรงนะคะจะมีซ่อนอยู่ข้างล่างด้วยกระถางนี้หมายเลขที่หกสิบเก้าจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่เจ็ดสิบจ้ะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะให้ดูขนาด กระถางที่เจ็ดสิบจ้า ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่เจ็ดสิบเอ็ดจ้ะแม่ค้าให้ดูเฉดสี ประมาณนี้นะคะ ขนาด กระถางที่เจ็ดสิบเอ็ดจ้า กระถางนี้เป็นลูกไม้กระถางที่เจ็ดสิบสองในราคาเบาๆนะคะสามกระถางหนึ่งร้อยบาทให้กันที่ราคากระถางละสามสิบห้าบาท แม่ค้าให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะให้ดูขนาด กระถางที่เจ็ดสิบสองจ้ะ อี พี นี้แม่ค้าขออนุญาตนะคะนำลูกไม้ด่างสวยๆด่างสวยทุกใบ เอามาปิดท้ายคลิปให้นะคะในราคากระถางละห้าสิบบาทจะมีเพียงกระถางเดียวนะคะกระถางนี้ลูกไม้ด่างหมายเลขที่เจ็ดสิบสาม ในราคากระถางละห้าสิบบาทแม่ค้าให้ดูนะคะสกิด หรือว่าความเปิดด่าง ประมาณนี้ นะ นี่จะเป็นหลอดใหม่นะคะกำลังจะกางใบให้ดูขนาด ลูกไม้ด่างกระถางที่เจ็ดสิบสามในราคากระถางละห้าสิบบาทจ้ะ ในส่วนของ อี พี นี้แม่ค้าก็ขอจบการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็คุณลูกค้าทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีจ้ะ